ได้มาแล้วครับ เล็กกระทัดรัดพกพาสะดวกมาก เจ้านี่คือ power bank พกพาขนาด 5,000 มิลลิแอมป์ตัวนี้เป็นแบรนด์ของ iMi นะครับ ได้รับมาตรฐานมอกแล้ว ในส่วนของหัวชาร์จเนี่ยสามารถพับเก็บได้ครับ มีให้เลือก 2 แบบ Lightning และก็ Type C ที่ผมเลือกมาเนี่ยเป็นหัว Lightning ครับ แล้วเขาก็จะมีสาย Type C มาให้ด้วย เขาออกแบบมาเนี่ยให้เป็นได้ทั้งสายชาร์จและก็สายหิ้วนะครับ เห็นเล็กๆ จิ๋วๆ แบบนี้ความจุอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์ในกรณีที่จำเป็นต้องใช้แบตเตอรี่หลายอย่างเนี่ยสามารถชาร์จได้ 3 อุปกรณ์เลย ไม่ใช่แค่ว่าจะชาร์จได้แค่ gadget นะครับ สามารถชาร์จมือถือได้ 3 เครื่องพร้อมกัน ช่อง Type C ฝั่งเนี้ยสามารถชาร์จได้ทั้งเข้าแล้วก็ออกเลยครับ power bank เล็กๆ แบบเนี้ยพกพาไปไหนก็สะดวก อยากจะใช้งานก็ดึงขึ้นมาเสียบโทรศัพท์ได้เลยครับ เวลาไปไหนมาไหนต้องการความคล่องตัวตัวเนี้ยตอบโจทย์เลย แล้วทาง iMi เนี่ยเขามีให้เลือก 2 แบบนะครับ เป็นหัว Lightning และก็หัว Type C ใน box set ก็จะมีสายชาร์จและก็ถุงเก็บ power bank มาให้ด้วย แล้วที่สำคัญ power bank ของ iMi เนี่ยเขาได้รับมาตรฐานมอกเป็นที่เรียบร้อย ใครที่กำลังตามหา power bank ที่พกพาสะดวก power bank iMi Glory 5,000 มิลลิแอมป์เนี่ยตอบโจทย์เลยครับ ไม่ใช่ว่าขนาดเล็กอย่างเดียวยังจ่ายไฟได้สูงสุดถึง 22.5 วัตต์ทั้งเล็กทั้งเร็วเลย ถ้าใครสนใจก็ลองไปดูในตะกร้าเหลืองซ้ายมือนะครับ